สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ขอเสนอ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกกระบอก ตอนที่หนึ่ง วันนี้ขอนำข้อมูลจากนิตยสารมหาโพธิ์โดยคุณใหญ่ท่าไม้ ข้าพเจ้าขอขอบคุณท่านมาณที่นี้ด้วย มีข้อมูลดังนี้คือ จุดสังเกตในการดู พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่อกกระบอก 1. พระอุระอกและท้องคล้ายทรงกระบอก 2. พระพักตร์คล้ายผลมะตูม พระเกศยาว 3. การวางแขน ประสานมือ แลดูต่ำยาน 4. หัวเข่า หัวเข่าทั้งสองข้างยกเชิดสูงขึ้นเล็กน้อย 5. ปลายฐานชั้นกลางด้านขวายกเชิดสูง 6. ฐานชั้นกลางตอนกลางแอ่นโค้งเล็กน้อย 7. ฐานชั้นล่างทึบตัน ด้านบนมีครีบ ขอบเนื้อเกินพิมพ์ 8. มีเส้นชายจีวรพาดข้อมือซ้ายมายังหัวเข่า ท่านให้ข้อมูลจุดสังเกตในการดูพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกกระบอกไว้เพียงนี้ องค์พระที่ใช้ในการประกอบเป็นพระสมเด็จวัดระฆังในตำนานอีกองค์หนึ่ง จุดที่โดดเด่นคือ 1. ลายงา ผิวพระมีการแตกลายงาอย่างละเอียดละเมียดละไมเป็นธรรมชาติ เปรียบได้กับการแตกลายงาแบบสังคโลก 2. คราบผิว มีสีเหลืองอ่อนๆ เปลือกบางๆ นุ่มละมุนตา ไม่จับเป็นก้อนเป็นปื้นแบบในพระครุ 3. เนื้อพระเป็นเนื้อพระละเอียด สีขาวนวล หนึกนุ่ม ซึ้งในตา 4.
มีรอยปริแยกของเนื้อพระ 5. มีรอยหนอนไชให้พบเห็นอยู่หลายจุด 6. มีรอยตีนปูจิก หรือรอยปูไต่ 7. พบรูพรุนปลายเข็มจำนวนมากอยู่หลายจุด อยู่หลายรู 8. บ่อน้ำตาและรังปลวกมีทั้งเล็กและใหญ่ เป็นพระสมเด็จที่มีพุทธศิลป์โดยรวมงดงามมากอีกองค์หนึ่ง การพิจารณาพระแท้ให้มีความสุข เกิดความอิ่มใจ เกิดความสบายใจ ควรพิจารณาจากจุดเด่น ไล่เลียงสู่รายละเอียดปลีกย่อย จบตอนที่หนึ่ง ในอดีตหลายสิบปีที่ผ่านมา สื่อสิ่งพิมพ์นิตยสารพระเครื่องพระสมเด็จ มีการทำนิตยสารกึ่งตำรากึ่งวิชาการเป็นจำนวนมาก จุดประสงค์อันยิ่งใหญ่คือขายพระ ขายพระไม่ว่าจะแท้หรือไม่ มิเป็นไรข้าไม่สน ขอให้ขายได้ ได้เงินก้อนใหญ่ก็เป็นพอ มิจฉาชน คนชั่วมิกลัวบาป เราท่านพึงระวัง ขอขอบคุณท่านที่รับชมที่กดไลค์กดติดตาม สวัสดี